การ Login เข้าใช้งาน Google Classroom ในขั้นตอนแรกกดที่ไอคอน Google Classroom สำหรับการใช้งานครั้งแรก กดเพิ่มชื่อเพื่อเพิ่มผู้ใช้งาน จากนั้นใส่ Student ไอ ดี ของนักเรียน เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วให้กดปุ่ม Next ใส่รหัสผ่านของ Student ไอ ดี กดปุ่ม Next เพื่อเข้าสู่ชั้นเรียน การเข้าดูงานในชั้นเรียน กดที่สัญลักษณ์ขีดสามขีดเพื่อเปิดเมนู กด To Do เพื่อเข้าดูงาน ถ้าไม่มีงานหน้านี้จะว่างเปล่า เมื่อมีงานจะปรากฏขึ้นในหน้า Assign กดที่งานเพื่อเข้าดูรายละเอียด จากนั้นอ่านรายละเอียดการทำงานให้ครบถ้วน การส่งงานใน Google Classroom กดที่สัญลักษณ์ลูกศรชี้ขึ้นในแถบเมนูด้านล่าง กด Add Attachment เพื่อเปิดหน้าเมนู กดที่ปุ่ม Pick Photo เพื่อแนบรูปถ่าย เลือกรูปที่ต้องการส่งเข้าไปในระบบ สำหรับกรณีที่มีรูปมากกว่าหนึ่งรูป ให้กด Add Attachment อีกครั้ง เพื่อเพิ่มไฟล์งานหรือรูปภาพที่ต้องการส่งให้ครบถ้วน เมื่อเสร็จสิ้นแล้วให้กดปุ่ม Turn In จากนั้นกดปุ่ม Turn In อีกครั้งเพื่อยืนยันการส่งงาน เมื่อส่งงานสำเร็จ แถบเมนูด้านล่างจะขึ้นสถานะ Assignment Turn In และในหน้า Assign จะกลับมาว่างเปล่า